คันนี้ก็เป็น TCX 150 ตัวเก่านะครับนี่ มาด้วยอาการสตาร์ทมือไม่มีกำลังนะครับผม ผมก็เลยให้ลูกค้าไปซื้อนะครับผม ปรากฏว่าได้ตัวนี้มานะครับผม นี่ เป็นยี่ห้อ SP นะครับ สั่งของแท้ไปนะครับผม ได้ตัวนี้มา ขนาดของธรรมดานะครับ ของจีนนะครับ 1,900 ลูกค้าบอกว่า โอ้โห ทำไมแพงแบบนี้ ไม่เคยซื้อสักทีนะครับผม ถ้าจะเล่นรถพวกนี้ก็ต้องงบถึงหน่อยนะครับ เพราะว่าพวกนี้มีปัญหาเยอะนะครับ เกี่ยวกับมัดไฟนะครับผม ตัวนี้ตัวเก่านะครับ มากับรถครับ กำลังไฟไม่พอครับผม เวลาสตาร์ทเครื่องแล้ว ลูกสูบไม่ค่อยหมุนนะครับผม หมุนช้านะครับผม แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ชาร์จใหม่ก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับผม ก็เลยต้องเปลี่ยนมัดไฟนะครับผม เป็นยี่ห้อ SP เป็นจีนนะครับ แบรนด์จีน ก็ลองดูนะครับว่ามันจะทนแค่ไหนนะครับผม ครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาลองใส่กันนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม